สุ่มหนึ่งหน้าในเกนชินวิกิ ซึ่งหน้านั้นก็คือ Village Chief House หรือว่าบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ใน Genshin Impact เห็นจากรูปนี้หลายๆคนอาจจะงงมันเป็นหมู่บ้านตรงไหนวะแต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีอยู่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมที่มีคุณลุงอยู่ ซึ่งก็เป็นคุณลุงที่ค่อนข้างใจดีเลย ขอให้ที่พักแล้วข้าวปลาอาหารแก่ผู้คนที่อพยพมาอยู่ที่นี่ และด้วยความใจดีของคุณลุงเนี่ยคุณลุงคุยกับเราแล้วก็ถูกคอ ก็เลยให้สมุดแดงอัพตัวละครมา4เล่มไปเลย ภายในบ้านนี้ตกแต่งด้วยสไตล์ loft อาหรับนั่งพื้นนะครับผมซึ่งรอบๆเนี่ยก็จะเป็นกำแพงอิฐถึงแม้ว่าในบ้านนี้จะไม่ได้แบ่งเป็นห้องเนี่ยแต่ก็เป็นพื้นที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำอาหาร พื้นที่เก็บแล้วก็อ่านหนังสือ หรือพื้นที่ที่นั่งเล่น แล้วก็โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงกลางด้านขวา ซึ่งบนโต๊ะเนี่ยก็มีชมพู่สีชมพู ชมพู่แดงแล้วก็มังคุดอยู่ ซึ่งคุณลุงเนี่ยเอาตรงเลยก็คือใจดีมากๆนะผมผิดกับคนอื่นในหมู่บ้านนี้ ออกนอกบ้านไปเนี่ยเจอแต่คนที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกคออารมณ์บ่จอยกันเท่าไหร่เลย ผู้ใหญ่ก็พูดฉุนเฉียวนะผมเด็กก็ปีนเกี่ยวมากๆนั่นก็เป็นเพราะว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยเคยทำงานอยู่ในสำนักอาคาเดมียาของสุเมรุ แต่ดันไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่ขัดกับสำนักทำให้พวกเขาเนี่ยถูกขับไล่มาอยู่ที่นี่ และนี่ก็ได้เป็นหนึ่งในสองบริเวณของเมืองทะเลทราย ที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่ม เพราะที่เหลือเนี่ยก็เป็นพวกปีศาจฮิริเชลต่างๆ หรือว่าพวกหุ่นยนต์ แล้วก็สัตว์ทะเลทรายต่างๆ ที่ดูจะไม่ค่อยรู้จักเราสักเท่าไหร่ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นตัวเดินเรื่องในเนื้อเรื่องหลักของเมืองสุเมรุด้วย และทุกคนล่ะได้กลับมาที่หมู่บ้านนี้บ้างหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้เลย